สวัสดีครับ ผมฐานิตคำศรีจันทร์นะครับ ครูฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda Car นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการทำฉากกั้นในกรณีเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินในรถส่วนตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยตนเองเนี่ยเบื้องต้นแนะนำว่าเราควรที่จะโทร 1669 ก่อนนะครับ เพื่อจะสอบถามก่อนว่านะครับเขามีรถมาสวิสหรือมารับเราไหม แต่ถ้าในกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สะดวกมารับหรืออนุญาตเนี่ยให้เราขับรถส่วนตัวไปได้เนี่ยนะครับ ทางเราเนี่ยก็เลยมีวิธีการทำฉากกั้นอย่างปลอดภัยให้ดูกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูเลยนะครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือรถยนต์ของเราส่วนตัวนะครับ ด้านขวามือนี่เลยนะครับ อย่างที่2ก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยผมลงไปหาอุปกรณ์ที่จำเป็นเนี่ยนะภายในบ้านของเราเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็สิ่งที่เราต้องใช้คืออย่างแรกก็คือแผ่นพลาสติกนะครับ ขนาดเนี่ยคร่าวๆประมาณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งหรือมากกว่านั้นนะครับ ได้ไม่มีปัญหานะครับ กับ2ก็คือสกอตเทปนะครับ แนะนำให้เป็นสกอตเทปม้วนใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็3คัตเตอร์นะครับ เอาไว้ตัดสกอตเทปนะครับ หรือจะเป็นกรรไกรก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมมาร์กนะครับ ใส่ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปเริ่มทำกันเลยนะครับเมื่อเราใส่ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ การเดินทางของเราเนี่ยควรจะมีการวางแผนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยควรจะเดินทางในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถที่จะใช้เดินทางนะครับ ควรจะต้องเปิดกระจกทั้งหมด 4 บานนะครับ รวมถึงผู้ขับขี่นะครับ และผู้ป่วยนะครับ ควรจะใส่แมสนะครับ คนละ 2 ชั้น เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าวิธีการติดตั้งจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก่อนอื่นคืออยากให้ประสานงานนะครับกับ 1669 ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมตัวแทนของบริษัท V Group Honda Car นะครับ ก็ฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ